สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC มะ ยูสคาร์นะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ นะห่างหายกันไปนานนะกับรถ ตู้นะครับ Hyundai H1 นะฮะวันนี้ก็นะครับพามาแนะนำนะฮะพี่ๆอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็นรถบ้านเข้ามาใหม่ นะเป็นตัว Hyundai H1 2.5 Deluxe นะตัวเครื่องดีเซล A2 แล้วนะเป็นตัวเครื่อง 2.5 นะครับเป็นปี 2017 นั่นเองนะครับนะเลขไมล์ก็ใช้งานอยู่ประมาณ180,000นะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนที่กำลังหานะครับ Hyundai H1 อยู่นะครับผมบอกได้เลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับในส่วนของค่าตัวของเขานะครับเพียงนะครับ เพียง 779,000 บาทนะครับ 779,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะนี่เดี๋ยวไปดูกันนะฮะก่อนที่เราจะไปชมเข้ารบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องของผมให้หน่อยเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าเจ้าตัว Hyundai H1 คันนี้น่าสนใจยังไงนะครับนะอย่างที่บอกต้นคลิปนะฮะตัวนี้เป็นรถบ้านเข้ามาใหม่ซื้อสดไม่มีแวกด้วยนะครับนะใครสนใจก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 084-384-8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้นะครับจะเข้ามาดูรถก็เข้ามาได้ที่ปากซอยเสรีไทย 70 มีนบุรีกรุงเทพนะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นตัวโฉม Minor Change แล้วนะฮะกระจังหน้าได้แบบแนวตั้งแบบนี้แล้วนะครับมาพร้อมไฟหน้านะฮะฮาโลเจนแบบนี้ดวงไฟใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าแนวตั้งนะครับมีกล้องนะครับรอบคันมาให้นะครับแล้วก็ตัวนี้มี daytime มาให้นะครับไฟตัดหมอกก็จะเป็นไฟตัดหมอกที่เป็นลูกแก้วแล้ว นะครับแบบนี้เลยนะครับนะล้อแม็กขอบ 16 ยางนะครับปีใหม่ด้วยนะครับดิสเบรก นะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวนะครับนะมีกล้องมาให้อย่างที่ผมบอกนี่มีกล้องรอบคันนะครับ นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเบ้าเปิดสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้นะฮะเจ้าของเก่านะฮะใส่นะครับม่านมาให้รอบคันเลยนะครับ sealer ต่างๆนะครับเดิมๆเลยนะครับมี welcome light นะครับกระจกต่างๆภายในนะค่อนข้างสวยนะค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวน็อตเนิร์ตตะเข็บเวทอาร์ตต่างๆนะครับเดิมๆนะฮะแอร์เย็นมากนะครับนี่เลยเบาะจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับนะด้านหลังก็ นะจะเป็นเบาะ3แถว 11 ที่นั่งแบบนี้เลยนะครับมีจอมาให้นะครับ นะนี่มีกล้องนะครับสามารถดูซ้ายขวานะครับตรงกลางนะครับแล้วก็ด้านหลัง แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็เพิ่มความ safety นะครับ ให้กับนะครับ ให้กับเรานะฮะแล้วก็แอร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับมีพอร์ต USB มาให้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ นะครับผมกระจกด้านหลังเป็นแบบตัดแสง นะครับเป็นแบบตัดแสงเลย นะครับ ในส่วนตัวประตูนะครับ ประตูตัวนี้นะครับ ได้เป็นประตูไฟฟ้านะครับ มันจะ error หน่อยนะครับ มันจะ error หน่อยตรงนี้นะครับไปช้าหน่อยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์ตน็อตเนื้อต่างๆเดิมๆนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูน็อตนะครับ เอยดูตะเข็บเม็ดอาร์ตนะฮะเดิมๆเลย นะครับผมนี่นะฮะ นะครับเบาะสวยๆเบาะตรงกลางเนี่ยเราสามารถพับได้นะครับ แล้วก็จอนะครับ จอตัวนี้นะฮะก็จะเป็นจอขนาด 13.3 นิ้วนะครับ นี่เลยนะฮะสวยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังไฟท้ายนะฮะใสๆนะครับโลโก้ฮุนไดมีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุด มีกล้องถอยหลัง นะครับมีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟเบรกรถที่ 3 มาให้นะฮะ เปิดดูด้านหลังป้ายก็จะเป็นป้ายฟ้าแล้วนะครับ นะเอาไปใช้ในครอบครัวหรือว่าเอาไปวิ่งงานได้หมดเลยนะครับ นี่นะฮะตัวน็อตสวยๆเลยนะครับ ตัวน็อตสวยๆเลยนี่นะครับผม นะก็สนใจก็ทักทายกันมาพูดคุยกันก่อนได้นะฮะจะเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์ได้หมดเลยนะฮะยอดจัดนะตัวนี้คือสามารถจัดนะครับเต็มได้นะฮะสามารถจัดเต็มได้ดิสเบรกก็เป็นดิสเบรก4ล้อเลยด้วยนะครับ นะประตูไฟฟ้าได้เป็นซ้ายขวาเลยนะ ได้เป็นประตูไฟฟ้าซ้ายขวาเลยนะครับผม นี่นะฮะ หัวเบาะจะเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์แล้วนะครับ นะอยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะฮะเข้ามาดูก่อนนะครับ เข้ามาดูก่อน นี่นะครับ นะ ตัวกระจกแผงประตูต่างๆนะครับ ได้เป็น sealer เดิมหมดเลยนะครับ ตัวนี้สามารถนะครับกดเปิดจากประตูนะฮะจากตรงนี้ได้นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ เลขไมล์187,000นะครับ นี่เลยนะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกนะเป็นตัวเครื่องดีเซลนะครับ 2.5 นะครับ เป็นตัวเครื่อง A2 นะครับ เป็นตัวเครื่อง A2 แล้วนะครับผม อ่ะ นะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับ ห้องเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะฮะ สวยๆเลยนะฮะสวยๆเลยนะครับ ดูรถไม่มีมาโดนหน้ามาแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ ตรงนี้การันตีบอดี้โครงสร้าง นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กับตัว Hyundai H1 นะฮะ 2.5 Deluxe คันนี้น่าสนใจมากนะครับ นะนานๆจะเข้ามาสักทีนะก็รีบมาทำรีวิวให้พี่ๆได้ดูนะครับ ก็ก่อนจากกันนะครับก็ฝากด้วยนะครับ 2.5 นะครับ Deluxe นะครับ เป็นประตูไฟฟ้า ซ้ายขวานะครับนะตัวนี้ปี 2017 นะครับผมนะ779,000 นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ